สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สินเชื่อ ซิมเปิ้ลแคช นะครับเป็นสินเชื่อ เงินด่วน ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ เล่มเขียวเกษตรกร แล้วก็รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่ดินนส3กนะครับซึ่งสินเชื่อนี้มีอยู่หลายสาขา ประมาณ28สาขานะครับ เป็นสินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อแบบพิโกไฟแนนซ์ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้ ผมเข้าไปสอบถามดูในเพจของเขาที่ว่า ซิมเปิ้ลแคช นะครับ มีอยู่จริงนะครับ ต้องไปสมัครที่สาขา ของเขาเท่านั้นนะครับไม่มีสมัครทางออนไลน์ ไม่มีสมัครทางเพจไม่มีสมัครทาง Facebook ไม่มีค่าเอกสารไม่มีค่าธรรมเนียม ใดๆทั้งสิ้น นะครับกู้ง่ายกู้ได้ทุกอาชีพ ไม่จดไม่จำนองไม่โอนเล่ม นะครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ รับหมดนะครับขอให้มีเล่มเขียว นะครับ ท่านผู้ชมสนใจก็ลองติดต่อไปที่สาขาของเขาได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยว่า ซิมเปิ้ลแคช เงินสดเพื่อที่ดินและรถนะครับ ซึ่งสินเชื่อ ตัวใหม่นี้เขา มีเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับเล่มเขียวเกษตรกร ของ บ้านเรานะครับหรือว่าชาวไร่ชาวนา นะครับ เขาเปิดบริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับวันจันทร์ ถึงวันเสาร์นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมไปที่ LINE หรือเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทร ขึ้นมาให้ดูแล้วก็ LINE นะครับแอดไลน์ไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า ทุกวันนี้การที่เราจะขอสินเชื่อ ต่างๆนานาเราก็ต้องมี อย่างน้อยก็ต้องมี รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ที่ดิน หรือว่าคนค้ำประกันนะครับ ทุกวันนี้การขอสินเชื่อแบบออนไลน์แบบ ทางเพจทาง Facebook นี่ เป็นมิจฉาชีพทางนั้นนะครับถ้าจะกู้จริงๆนะผมแนะนำให้ไปที่สาขาของเขาเลย นะครับ ถึงว่าพวกเพจเงินกู้พวก ต่างๆนานาใน Facebook นะครับให้โอนค่าเอกสารโน่นนี่นั่น หรือว่ามีค่าทำสัญญาอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับทุกวันนี้เขาจะมาในรูปแบบนี้ย้ำเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ ลองดูครับ ซิมเปิ้ลแคช เงินสดทันใจ นะครับเขาจะมีสาขาอยู่ที่ภาคอีสานนะครับเท่าที่ผม ศึกษาข้อมูลดู น่าจะอยู่ภาคอีสานประมาณ28จังหวัดนะครับแต่กรุงเทพผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับลองดูก่อนครับ ถ้าชอบก็ฝาก ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ